สบายดี ยินดีต้อนรับสู่ปากเซออนทัวร์ มื้อนี้สิมาสอนวิธีเฮ็ดเฝอกินเองแบบสไตล์โฮมเมด เฮ็ดกินเองสไตล์คนลาวสบายๆ แซ่บๆ ก่อนอื่นหมดเฮาก็ต้องได้ต้มน้ำให้มันฟดซะก่อน ต้มน้ำละลายให้มันฟด แต่ว่าบ่ต้องใส่หลาย ใส่ประมาณส่ำนี้ ถ้าว่าพอเฮายังสิเอาซี้น เอากระดูก เอาอิหยังใส่อยู่ หลังจากนั้นแล้ว เฮาต้มน้ำแล้ว เฮาก็เตรียมเครื่องหอมไว้ เครื่องหอมเฮานี่ก็มีผักบั่วหัวใหญ่ มีขิง แล้วก็มีข่า จากนั้นก็มีผักบั่วหัวแดง แล้วก็มีหัวกระเทียม อันนี้เครื่องหอมเฮานี่ เฮาสิใส่เพื่อว่าบ่ให้มันคาว ให้มันมีกลิ่นหอม ให้มันฆ่ากลิ่นคาว บัดเฮาตักมาเฮาก็มีกลิ่นหอม แล้วก็ดีต่อสุขภาพเฮาอีก ของสดๆ ซื้อมาแต่ตลาด บ่ได้ไปก่นมาแต่หลังบ้านเด้พี่น้อง นี่ หัวมันสิเป็นจั่งซี้ หัวข่านะ คันก่นมาแต่หลังบ้านมันสิมีแต่ขี้ตม อันนี้มันบ่มีขี้ตมก็แปลว่าซื้อมาแต่ตลาด หลังจากน้ำเฮาฟดเรียบร้อย เฮาก็เอาเครื่องหอมเฮาเทลงบาดนี้นะ เทลงเรียบร้อยให้มันหอม ก่อนเฮาสิมาเฮ็ดนี่เรียบร้อย ก็ปล่อยให้มันฟดไปแบบหน่อยหนึ่ง จากนั้นเฮาก็เตรียมเครื่องปรุงบาดนี้นะ เครื่องปรุงขั้นเริ่มต้น เฮาสิมีอันนั้นนะ ผงคะนอ เพิ่นว่า ผงคะนอของไทยเฮานี่แหละ ใส่เคิ่งหนึ่งของคัพ ผงคะนอ บ่ต้องใส่แป้งนัวพี่น้อง ผมสิหล่น ใส่ผงคะนอนี่ก็แซ่บพอแฮงแล้วล่ะ ใส่แฮฟคัพ เคิ่งคัพ แล้วก็มีน้ำตาลทราย 1 คัพ น้ำตาลทรายขาวละๆ นี่ล่ะ จากนั้นก็แม่นเกลือ เกลือนี่ 1 ส่วน 3 ของคัพ เกลือธรรมดาธรรมดาเฮานี่แหละ 1 ส่วน 3 ของคัพ จากนั้นก็แม่นน้ำปลา น้ำปลานี่ 1 ส่วน 3 ของคัพ น้ำปลากาปลาหมึกก็ได้ กาหยังก็ได้ 1 ส่วน 3 ของคัพ แล้วก็จากนั้นหั้นแม่นน้ำมันหอย น้ำมันหอยนี่ 1 ส่วน 4 ของคัพ เอามาใส่ น้ำมันหอยธรรมดาเฮานี่แหละ น้ำมันหอยซอสปรุงรสเฮาธรรมดา ซื้อมาแต่ตลาด นี่คือเครื่องปรุงขั้นเริ่มต้น จากนี้มันฟดแล้ว เฮาก็เอาลงแล้วบัดนี้ น้ำมันฟดนะ เอาลงก่อน เทลง เคิ่งคัพ เทน้ำตาลลง 1 คัพ เทเกลือลง 1 ส่วน 3 ของคัพ เทน้ำปลาลง 1 ส่วน 3 ของคัพ แล้วก็เทน้ำมันหอยลง 1 ส่วน 4 ของคับ มันสิเหนียวหน่อยหนึ่ง หรือว่าสิเอาบ่วงกวนออกก็ได้ หรือว่าเอาลงไปจุ่มเລີย แล้วก็คนๆ ออก มันก็ออก เพื่อให้มันออกก็ให้มันออกเบิด บ่มีปัญหา ปะให้มันฟดบาดนี้นะ ให้มันฟดขึ้นจักหน่อย เฮาจั่งสิเอา อันนี้คือซี้น ซี้นนี่เฮาสิผสมก็ได้ สิเอาซี้นไก่ หรือสิเอาซี้นงัว อันนี้สิเป็นกระดูก เป็นกระดูกต้มซุปเนาะ ต้มน้ำซุป แล้วก็สิมีเอ็น มีกระดูก แล้วก็มีน้ำมันติด นี่ซื้อมาแต่ตลาด มื้อนี้กระดูกบ่หลาย แต่ว่าก็เลยสิเอาอันขาโต้ยไก่ใส่นำ เอาขาไก่ใส่นำ เพราะว่าให้อันนั้นนะ ให้มันแซ่บๆ เฮามีกระดูกหลาย เฮาก็แฮ่งแซ่บ บางคนเขาก็เฮ็ด เอาหางงัวใส่ มันก็แซ่บ ไก่กับงัวปนกันได้ แต่ว่างัวสิไปปนกับหมู มันบ่แซ่บปานใด อันนี้เฮาก็เอาอันนั้นนะ ให้น้ำมันฟดก่อน แล้วเฮาจั่งเอาลง เพราะว่าคันน้ำบ่ฟด เฮาสิเอาลงนี่มันสิคาว คันน้ำฟดแล้วเฮาจั่งเอาลง แล้วมันจั่งบ่คาว อาหาร เครื่องปรุงนี่คือกัน ให้มันฟดก่อนเรียบร้อย เฮาจั่งเอาลง นี่ฟดลวงๆๆๆๆ แล้วบัดนี้ เตรียมสิเอาลง นี่เอาลง เอาเอ็น เอาน้ำมันลงก่อน เอากระดูกลงบาดนี้นะ เหลือไก่ เอาขาไก่ลงตื่ม เพราะว่าจากนั้นเฮาก็ บัดไก่สุกแล้วเฮาก็เอาไก่มาฉีกเลย มันเป็นไก่เปื่อยแล้วเฮาก็เอามาโรยหน้าอันนั้นนะ ถ้วยเฝอเด้ มันก็แซ่บคือกัน หลังจากเฮาต้มมันน้ำนัวมันแล้วนะ เห็นบ่ บัดเฮาใส่เครื่องแล้วมันก็สิขึ้นมาเกือบเต็มพอดี ฉะนั้นบัดเฮาต้ม เฮาก็บ่ต้มหลายเทื่อ เฮาก็บ่ใส่น้ำหลายเทื่อ ใส่ประมาณว่า ให้มันเหลือไว้ 1 ส่วน 3 นี่แหละ ຫຼັງຈາກເຮົາໃສ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ກໍປະໃຫ້ມັນຟົດບາດນີ້ ປະໃຫ້ມັນຟົດໄປ. ຕົ້ມດົນເທົ່າໃດແຮ່ງແຊບ. ຕົ້ມ ກະວ່າຕົ້ມ 2 ຊົ່ວໂມງ ມັນຈັ່ງອັນນັ້ນນະ ນ້ຳນົວມັນຈັ່ງຊິອອກເບິດ. ຖ້າແມ່ນວ່າເຮົາມາກິນກ່ອນ 2 ຊົ່ວໂມງ ມັນຊິຢາກອອກສີຂາວໆໜ້ອຍໜຶ່ງ ແລ້ວກະຊີ້ນມັນກໍບໍ່ເປື່ອຍອີກ. ຍົກຕົວຢ່າງເອັນ ກະດູກອີ່ຫຍັງຊີ້ນະ ນ້ຳນົວມັນກໍຊິບໍ່ອອກເບິດຫັ້ນນະ. ເຮົາກໍຊິຕົ້ມ ປະໃຫ້ມັນຟົດ. ຫຼັງຈາກມັນຟົດແລ້ວເດ້ ເຮົາຈັ່ງຜ່ອນໄຟມາເຮັດເປັນໄຟກາງ. ຄ່ອຍມັນຟົດໄປ. ບໍ່ຕ້ອງປິດຝາ, ຄັນປິດຝາແລ້ວມັນປູມ. ມີແຕ່ເຮົາເບິ່ງໄວ້ຊື່ໆ ບັດມັນຟົດແລ້ວເຮົາກໍຜ່ອນໄຟໃສ່ທາງກາງ. ກະວ່າ 2 ຊົ່ວໂມງເດີພີ່ນ້ອງ ຈັ່ງອັນນັ້ນນະ ຈັ່ງມາຊີມ ຈັ່ງມາຊີມເບິ່ງອີກວ່າມັນຊິອອກນົວອອກເປັນຈັ່ງໃດ. ໃຫ້ມັນພໍດີພໍງາມ ຫຼັງຈາກ 2 ຊົ່ວໂມງ.